ามดีๆนะ
ครับ
บอกว่า there are two people เดี๋ยวผมจะแปลนะผมอ่านภาษาอังกฤษก่อน There are two people who are in search of a religion.
ครับ
Both of them learn Islam, let's say, and Christianity. One of them was convinced that Islam is the correct religion and the other thinks that Christianity is correct. So one accepted Islam and the other accepted Christianity. The fact is that both are sincere towards finding true religion. Being a Muslim, we say that the one who accepted Islam is on the right path. What will happen to the other one? What will happen to him on the day of judgment? Remember that they both did their sincere efforts. โอเค ผมแปล มีคนสองคนพยายามหาศาสนาเพื่อความจริงเพื่อศรัทธา สมมุติว่าเป็นศาสนาอิสลามหนึ่งศาสนา ศาสนาคริสต์อีกหนึ่งศาสนา นะครับสองคน คนหนึ่งรับอิสลาม คนหนึ่งรับคริสเตียนนะครับ
หาด้วยความจริงใจ
หาด้วยความจริงใจ
อืม
บอกว่าจุดที่ทั้งสองคนหาด้วยความจริงใจเนี่ย การเป็นมุสลิมเนี่ย แล้วก็บอกว่าอิสลามคือบนเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ย อีกคนจะเป็นยังไงเพราะว่าหาด้วยความจริงใจ
อืม
ผมยกตัวอย่าง
แล้วเขาก็เชื่อว่าคริสเตียนถูกต้องอ่า
เคสถูกต้อง ผมกับตาลแล้วกันสมมติ ผมพยายามหาคำตอบของสมการว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ คุณตาก็เหมือนกัน สมมติ ผมหาคำตอบว่า1บวก1เท่ากับ2เพราะเวลาใช้คำตอบเนี่ยสามารถทำสมการอะไรบนโลกเนี่ยถูกต้องหมด คุณตาล บอกว่า1บวก1เท่ากับ 0.99 0.99 อีกนิดเดียวถึง1ละ
1.99
0.9 1.99 อีกนิดเดียวถึง2ละ
อ่า ครับ
ด้วยความพยายามมาก คิดว่าใช่ ผมก็คิดว่าใช่ พยายามทั้งคู่ด้วยความจริงใจ แต่พอผมบอกว่าผมบวกได้ครบนะ ถูกตลอดนะ คุณตาลเถียง คุณตาลจะเชื่ออันนั้นก็ได้ ผมก็เชื่อก็ได้ ผมไม่บังคับ แต่ความจริงคือความจริง ว่าเวลาผมทำอะไรมันจะต้องสำเร็จ แล้วก็สุดท้ายมันจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะมันคือความจริง มันไม่ได้เป็นเพราะว่าผมต้องการที่จะเอาชนะคุณตาล แต่คุณตาลด้วยความที่มัน 1.99 มันดูเหมือนจะเป็น 2 แล้วอ่ะ คุณตาลก็ไม่ยอมรับอย่างอื่น แต่ในหัวใจคุณตาลจะต้องรู้ว่ามันมีบางอย่างที่มีตำหนิอยู่ ต้องรู้ อยู่ที่เขาจะพูดออกมาหรือเปล่า หรืออยู่เขาจะยืนหยัด เพื่อให้หนึ่งตัวเองดูดี หรือสองรักษาศักดิ์ศรีของตระกูล หรือสามเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ความจริงมันเถียงไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ที่เรานะว่าอะไรเป็นความจริงนะความจริงคือแฟกต์ที่ทุกคนมันเป็นสัจธรรมไม่ใช่อยู่ที่ผมจะยืนหยัดหรือคุณตายืนหยัดด้วยความมุมานะแค่ไหนเพราะการมีศาสนาไม่ใช่มีเพื่อความสบายใจไม่ใช่ ศาสนามีไว้เพื่อ ต้องการจะอยู่บนความจริง เพราะฉะนั้นคนที่ยอมรับความจริงและไม่ยอมรับสิ่งที่มันเท็จคนนั้นจะได้สิ่งที่ถูกต้อง
ก็จะเจอความจริง
ก็จะเจอความจริงเพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ต้องตัดสินต้องดูว่าตกลง
ครับ
ใครที่ มีอะไรค้างคาในหัวใจและไม่กล้าพูดออกมา เพราะว่าเวลามันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเพราะสัจธรรมมีเป็นสองไม่ได้ ไม่ใช่ว่าอิสลามถูกต้องคริสต์ก็ถูกต้องสวรรค์ของอิสลามคือสวรรค์ของอิสลามสวรรค์ของคริสต์ก็คือคริสต์ของความเชื่อไม่ใช่สวรรค์ก็ต้องมีอันเดียว ถ้าทุกคนหาสวรรค์สวรรค์ต้องมีอันเดียว ผู้สร้างต้องมีผู้เดียว ตกลงผู้สร้างเป็นผู้สร้าง อัลลอฮ์ไม่ใช่มนุษย์หรือผู้สร้างเป็นมนุษย์ ซึ่ง อันนี้อยู่ในใจรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือความจริงหรือจะบอกไม่ได้มันต้อง blind faith ต้องศรัทธาต้องศรัทธามันศรัทธาตรงไหนเรื่องอะไร ต้องเราจับอะไรมาเป็นวัสดุวัตถุในการบอกว่ามันใช่ เพราะสุดท้ายมันคือการบังคับให้เชื่อ ต้องมีศาสนาหนึ่งที่ไม่บังคับให้เชื่ออิสลามไม่ได้บังคับให้เชื่อ อิสลามบอกใช้วิจารณญาณ ใช้วิจารณญาณ คิด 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 blind faith มันคือสิ่งที่ได้รับคือหลังความตายโอเคแต่ถ้าเหตุผลมันต้องอยู่บนโลกนี้ว่าตกลงอะไรคือความจริง สำหรับผมสองคนนี้จะเนื่องจากยกตัวอย่างเป็นอิสลามกับคริสเตียนที่สำหรับผมผมพูดว่าผมอิสลามคือความจริง ผมอาจจะโกหก หรือผมอาจจะพูดความจริงก็ได้อีกท่านอีกฝั่งนึงเหมือนคริสต์โกหกหรือพูดความจริงได้ต่างคนต่างรู้ว่าใครพูดความจริงไม่ความจริง
คือจริงๆถ้ามีความจริงใจที่จะหานะมันก็ต้องเจอความจริง
มันต้องเจอ
คือความจริงมีความจริงเดียวเอางี้กันคือคำถามเหมือนว่ามันเป็นความจริงทั้งสองอัน มันต้องมีอันนึงเป็นความจริงอ่ะ
อีกอันนึงต้องมีตำหนิหรืออะไรสักอย่าง
ครับครับ ครับครับ
นะครับ
ถ้าจริงใจที่จะหาจะต้องเจอตำหนิแหละ
มันต้องเจอความจริงเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราจะหาความจริงหรือเรายังยึดกับความเชื่อเดิมเพราะว่ากลัวที่จะก้าวไอ้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ใช่พยายามจะหานะความจริงกับพยายามจะหาแล้วมันจะตะกายความเท็จเนี่ยพยายามจะทำให้เป็นจริงอ่ะมันก็เป็นจริงไม่ได้
คือถ้ามีคำถามที่เต็มไปด้วยความจริงใจนะ เราจะเจอตำหนิกับสิ่งที่ไม่ใช่
อืม อืม
แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
เราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ถ้าเป็นความมีความจริงใจจริงๆนะครับมันจะมีบางอย่าง เรื่อง มันบวกกันแล้วมันไม่ได้อะใช่ป่ะคือ
อืมใช่
บวกแล้วมันสองข้างมันไม่เท่ากันอะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาต่อ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรา ยึดติดหรืออะไรอย่างที่คุณโตบอกเนี่ยเราก็จะหยุดแค่นั้นเองมันคือผมอันนี้ผมไม่เชื่อว่าคนที่หยุดมีความจริงใจที่จะหาเพราะเจอ
อืม อืม อืม
ไม่ได้คำตอบแต่ก็หยุดนะครับ
อืม ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนเถียงสำหรับผมนะผมเป็นคนเป็นถือว่าตัวเองเป็น atheist มาก่อนเป็นคนที่ปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็ไม่ใช่ไม่หาก่อนหาก่อนที่จะเลือกสุดท้ายผมเลือกอิสลามผมหาตำหนิไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็น ของมันเนี่ยมันไหลของมันตกถูกต้อง แล้วก็เลยผมก็เลยพูด แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ คนที่ส่วนใหญ่ปฏิเสธอิสลามคือหนึ่งคนที่ไม่คิดจะหาสองคนที่เชื่อสื่อและก็ต้องการที่จะยืนยันว่าตัวเองอยากเชื่อเพราะว่ามีบางอย่างที่กูก็ต้องเกลียดอิสลามก็โดยที่ไม่คิดจะหาว่ามันชั่วจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่หาส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดแต่คนที่ต้องการหาจริงๆความจริงว่าทำไมมันชั่วจริงหรือเปล่าตกลงมันพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าสุดท้ายทำไม เขาก็ต้องมาจบที่อิสลาม พิสูจน์ได้ไงครับพิสูจน์จาก growth rate ของอะไรฮะของประชากรมุสลิมคนที่รับอิสลามใหม่ คนส่วนใหญ่ที่รับอิสลามใหม่นะครับ มาจากคริสต์ มาจากคริสต์ เยอะเพราะว่าคำถามที่มันค้างในหัวใจ ว่าตกลง มนุษย์เป็นพระเจ้าเราเหรอ หรือพระเจ้าต้องมีลูกเหรอ หรือ พระเจ้าต้องฆ่าลูกตัวเองเพื่อให้ลบบาปคนอื่นพระเจ้าไม่มีอำนาจที่จะลบบาปเฉยๆเหรอ หรือ พระเจ้ามีความเมตตาไงที่ถ้าจะลบบาปของมนุษย์ที่ตัวเองสร้างมันต้องส่งลูกตัวเองถ้ามีเพื่อให้ฆ่า แล้วทำไมพระเจ้าต้องมีลูกพระเจ้าต้องมีภรรยาเป็นมนุษย์ ที่ตัวเองสร้างเพื่อให้มีลูกพระเจ้าบอกว่าบี เกิดมาเป็นลูกฉันไม่ได้อะ คำถามตอนนี้มันอยู่ในหัวใจของหลายๆคนที่รับอิสลามกับเราแล้วแบบมันไม่ใช่ไม่ equate แล้วพออ่านกุรอานมันก็จะ equate มันจะสมดุลมันไม่ว่าอัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้า
แล้วอันหนึ่งที่คนที่เป็น ศาสนาหนึ่งเนี่ยแล้วที่เขา เป็นคริสเตียนแล้วสุดท้ายเนี่ย เขามาเจออิสลามเนี่ยพอเขาสงสัยแล้วเขารู้สึกว่าคำตอบมันไม่ใช่อ่ะ1 บวก 1ไม่เท่ากับ2อ่ะคือหลักฐานก็หาไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะต้องหาหลักมันมีหลักฐานอะไรที่บอกใครเป็นคนบอก
อืม อืม
เยส Jesus ก็ไม่ได้เป็นคนบอกเรื่องพวกนี้
อืม อืม
แล้วคนที่บอกคือใครไม่รู้จักด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือถ้ามีความจริงใจที่จะหานะมันจะไม่หยุดแค่คำตอบที่ผิดนะครับ
อืม อืม อืมนะครับ
ครับอยู่ในอาคีเราะห์จะจำเรื่องราวดุนยาได้ไหม
อาคีเราะห์จำเรื่องนั้นแน่นอนครับทุกอย่างไม่ใช่จำนะจดไว้ในหนังสือด้วยครับ
ครับ
จดเป็นหลักฐานไว้ให้เราเพื่อไม่ให้เราลืมเลยล่ะนะครับ
ครับ ครับ คำถามเกือบจะสุดท้ายนะครับสามีเลิกรากันไปแล้วไม่ส่งเสียนาฟะกอเลยนะครับจะต้องเขาจะต้องชดใช้ยังไงเขาจะบาปไหมเขาบาปแน่ๆนะครับแต่จะชดใช้ยังไงนี่ มันเหมือนมีหนี้สินแล้วไม่ใช้อ่ะก็บาปติดตัวไปจนถึงในหลุมฝังศพนะครับซึ่งเป็นความรับผิดชอบที่เขาจะต้องส่งเสียนะครับอันนี้เป็นคนเดียวกับที่ถามเรื่องไม่ได้อยู่กับลูกนะครับการถ้าภรรยาหย่ากับสามีนะครับกฎเกณฑ์อันนี้ผู้รู้เพิ่งสอนผมมานะผมถามให้กับ
อีกคนหนึ่ง
มุสลิมอีกคนหนึ่ง คือกฎเกณฑ์อันนี้ไม่มีคีลาฟไม่มีข้อโต้แย้งเลยนะครับหย่ากันลูกต้องอยู่กับแม่
อืม
นะครับลูกต้องอยู่กับแม่จนถึง อาเกนมาเล็กคือจนถึงเนี่ยมีประจำเดือนเนี่ย
อืม
ลูกมีสิทธิ์จะเลือกที่จะอยู่กับพ่อหรือแม่ระหว่างที่ลูกอยู่กับแม่พ่อต้องส่งเสียนะครับเป็นหน้าที่นะครับ ไม่ จำเป็นผู้รู้คนไหนไม่มีการขัดแย้งเรื่องนี้